31 จังหวัดรับมือฝนถล่มวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 31 พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ รวมถึงในอีก 10 วันล่วงหน้า และการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝน รวมถึงในด้านของพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และในด้านของการบินปฏิบัติการช่วยเหลือฝนหลวง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกาของวันนี้ กรมอุตุออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต เนื่องจากในวันนี้นะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ประเทศไทยจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก และฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันกำลังค่อนข้างแรง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึง 6 มิถุนายน 2566 ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้ มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 80% รองลงมาภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน 60% ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% ภาคเหนือและภาคกลางฝน 30% ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน 20% พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน ตาก น่าน และแพร่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 38-40 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 35-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของภารกิจการช่วยเหลือพื้นที่ฝนหลวงกันนะครับ สรุปแผนการปฏิบัติการฝนหลวง 30 พฤษภาคม 2566 ปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสิ้น 10 หน่วยปฏิบัติการนะครับ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดลำปาง อำเภอแจ้ห่ม พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราราม จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงพิษณุโลก มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังทอง เนินมะปราง จังหวัดพิจิตร บริเวณอำเภอทับคล้อ ดงเจริญ ตะพาบหิน บางมูลนาก กำแพงเพชร ขาณุวรลักษบุรี ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเมฆเย็น เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำกักเก็บในพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดลพบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอไผ่สาลี ท่าตะโก ตากฟ้า ตาคลี เมืองนครสวรรค์ ชุมตาบง แม่เปิ่น พยุหคีรี ลาดยาว แม่วง จังหวัดอุทัยธานี บ้านไร่ ห้วยคด ทับทัน ลานสัก สว่างอารมณ์ จังหวัดชัยนาท หนองมะโมงเนินขาม จังหวัดลพบุรี โคกเจริญ จังหวัดสุพรรณบุรี ด่านช้าง จังหวัดเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรี พื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำกระเสียว จังหวัดสุพรรณบุรี อ่างเก็บน้ำทับสลาวอุทัยธานี อ่างเก็บน้ำหนองโรง จังหวัดชัยนาท อ่างเก็บน้ำคลองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกาญจนบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิ เลาขวัญ หนองปรือ จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์ หนองหญ้าไซ เดิมบางนางบวช สามชุก ด่านช้าง อู่ทอง พื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำกระเสียว จังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่น มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอนากลาง หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดนครราชสีมา มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา สีคิ้ว ปากช่อง วังน้ำเขียว คอนบุรี เสิงสาง ปักธงชัย โชคชัย ลำทะเมนชัย ชุมพวง จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ คูเมือง แคนดง ละหานทราย เฉลิมพระเกียรติ ปะคำ โนนสุวรรณ หนองกี่ จังหวัดสุรินทร์ ท่าตูม ชุมพลบุรี ศีขรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เกษตรวิสัย จตุรพักตร์พิมาน จังหวัดมหาสารคาม พยัคฆภูมิพิสัย นาดูน วาปีปทุม พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำพะเพิง เขื่อนมูลบน เขื่อนลำแซะ อ่างเก็บน้ำลำปลายมาศ อ่างเก็บน้ำลำเชียงสา อ่างเก็บน้ำห้วยเตย จังหวัดนครราชสีมา หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุบลราชธานี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอตระการพืชผล ดอนมดแดง เหล่าเสือโก้ก ม่วง30 เขื่องใน เมืองอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ บริเวณอำเภอพนา ลืออำนาจ หัวตะพาน เมืองอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร คำเขื่อนแก้ว และมหาชนะชัย หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่าตะเกียบ พื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำประแส จังหวัดระยอง อ่างเก็บน้ำคลองสียัด จังหวัดฉะเชิงเทรา หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดราชบุรี ปากท่อ จังหวัดเพชรบุรีหนองหญ้าปล้อง เขาย้อย แก่งกระจาน ท่ายาง เมืองชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน ปราณบุรี 300 ยอด กุยบุรี พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแก่งกระจาน อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อ่างเก็บน้ำห้วยผาก อ่างเก็บน้ำกระลาง3อ่างเก็บน้ำห้วยผู้น้อย จังหวัดเพชรบุรี เขื่อนปราณบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อ่างเก็บน้ำห้วยมงคล อ่างเก็บน้ำห้วยวังเตน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดชุมพร มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดชุมพร สวี ทุ่งตะโก หลังสวน พะโต๊ะ ละแม เมือง ท่าแซะ ปะทิว จังหวัดระนอง กระบุรี ละอุ่น จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย แอดมินเป็นหวัดนะครับ เสียงเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงนี้ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ